สวัสดีครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับอ่า ก็มีคำถามเข้ามาเนาะนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้รวยนะครับ หรือชีวิตเรากำลังแย่เนี่ย เราจะจินตนาการถึงความสำเร็จได้ยังไงนะครับ เออ น่าสนใจนะ บางคนบอกว่าอาจารย์ เนี่ยคุณก็พูดได้ดินะครับ อย่างงู้นอย่างนี้ แต่ผมกำลังแย่อยู่เลยนะ ผมจะจินตนาการถึงความสำเร็จได้ยังไง ต้องบอกก่อนครับว่า บางครั้งเนี่ยนะครับ เราต้องทำเป็นแบบว่า ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ คนเราทุกคนมีความฝันนะ นะครับ สมัยเด็กๆเราอยากฝันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ อยากฝันเป็นซูเปอร์แมนบ้าง นะครับ เป็นพระเอกหนังจีนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากฝันนะ นะครับ แต่บางทีเราฝันว่าเราอยากไปกินไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ เราก็เห็นตัวเองไปนั่งกิน มันคงจะอร่อยน่าดู นึกออกไหมฮะ เออ บางทีเราหิวจัดๆอย่างเงี้ยคุณผู้ฟัง แล้วมีคนมาพูดเรื่องอาหารให้เราฟังว่า โอ้โหนี่นะ นะครับ เราอ่ะก็ไปกินอาหารอันนี้มานะ โอ้มันหอมมันอร่อยมากๆเลย ตามที่คนอื่นเขาบรรยาย เนี่ยครับ จินตนาการแบบนี้ครับ แต่ว่าเราจินตนาการให้มัน ได้ถึงถึงอารมณ์จริงๆไง เช่น สมมติว่า คุณบอกว่า ถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณยัง อ่านหนังสือเล่มเดิม ดูหนังเรื่องเดิมๆนะครับ ใช้ชีวิตเหมือนเดิม คุณก็แค่ทำความรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ นะครับ เราก็มีความสำเร็จทุกวันนี้อยู่แล้ว นะครับ คุณทำอะไรที่คุณ มันสำเร็จแล้ว คุณก็แค่ คุณก็แค่ค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆนะครับทำมันไปต่อ ชื่นชมกับความสำเร็จของตัวเองที่เป็นเล็กๆน้อยๆบ้าง เช่น วันนี้คุณอาจจะตื่นเก้าโมงเช้านะครับ หรืออาจจะตื่นสักตีห้าเฮ้ย คุณตื่นตีห้าแล้วสำเร็จคุณชื่นชมตัวเองบ้างนะครับ แล้วก็มันเก็บความรู้สึกที่คุณทำสำเร็จในวันคุณตื่นตีห้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แค่นี้ครับ มันเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่คุณตั้งใจเอาไว้ แต่คุณทำได้แล้วไงวันเนี้ย นะ คุณบอกคุณจะอ่านหนังสือให้ครบสามหน้า วันนี้คุณก็อ่านได้จริงๆสามหน้า เฮ้ย มันเจ๋งอะนะฮะ อะไรอย่างเงี้ย แค่นี้เองนะครับ เก็บเกี่ยวความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ทำให้จิตใต้สำนึกเราชินกับความสำเร็จครับ ทำให้จิตใต้สำนึกเราชินกับความสำเร็จแล้วความสำเร็จใหญ่ๆก็จะมาเอง ฝากไว้ให้คิดนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ